เอาละ สวัสดี นี่คือการมาเล่น Minecraft The Develer โดยที่ผมไม่รู้อะไรเลยจริงๆนะครับผมแค่อยากจะลองเล่นดูว่า Minecraft The Develer ที่คุณท่านผู้ชมได้เห็นกันเนี่ย มันเป็นแบบไหน นะครับ ผมก็เลยจะมาลองเล่นดูก่อน ซึ่งแน่นอนว่าเราจะมาเล่นชิลๆนะครับ แต่ผมว่านะ ไม่มีตัวอะไรเกิดหรอกครับท่านผู้ชม ผมรับประกันการันตีได้เลยว่าไม่มีตัวอะไรแน่นอนนะฮะ จะมาเกิด แน่นอนนะครับผม อย่างแรกเราต้องมาตัดไม้กันก่อนนะครับ คุณเห็นแกะตรงนั้นไหมครับ ผมไม่รู้ครับ ว่ามันเป็นแกะหรือเปล่าครับ แม้กระทั่งไก่นะครับ เราก็ไว้ใจไม่ได้ นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราขุดดินขุดทรายไว้เยอะๆนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อเราในอนาคตอย่างแน่นอนนะฮะ รับประกันเลยว่ามีแน่นอน เดี๋ยวเราก็จะหาแกะนะครับ ผมคิดว่าไอ้แกะตัวเมื่อกี้มันไม่น่ามีอะไรครับ มันไม่น่าจะแปลงร่างหรือกระโดดกัดคอเราได้นะครับ ผม ผมคิดว่า นะฮะ เพราะในแมปนี้ไม่มีอะไรแน่นอน เราออกจากจุดนี้กันดีกว่า เต่านะครับ เต่า ไก่ จะไปตีตีไก่นะครับ ไก่อีนะ ก็ไก่มันไม่ มันคง มันคงไม่มีอะไรนะครับกับไก่ แต่ผมเห็นแกะเนาะ ผมว่าเราต้องไปจัดการแกะด้านบนก่อนนะครับ เพื่อที่จะ เอาแกะมากิน ไม่ใช่นะ โอเค เข้ามาในป่านะครับ ป่าลึกอันแสนชุ่มโชน ยังไม่เจอตัวอะไรเนาะ แสดงว่ามันไม่น่ามีอะไรน่ากลัวหรอกครับ แบบ แบบนี้นะ เริ่มไม่มั่นใจละ อย่านะเว้ย ผมไม่กล้าตีแกะ มีอยู่สามตัว ไม่รู้ละ มา หนึ่งในสามตัวนี้จะมีแกะตัวไหนเป็น monster เรามาลุ้นกัน อืม ไม่มี อืม ไม่มี อืม ไม่มี โอเค โอ้ หัวใจไปอยู่ที่ตูด ทีนี้เราก็จะทำการ ไปต่อนะครับ เราได้ขนแกะมาแล้วสาม ไอ้วัวสองตัวนั้นจะเป็นไหม เรามาดูกันว่า วัวตัวไหนเป็นมอนตัวจริง ผมคิดว่าขุดทรายเนี่ย เป็นสิ่งที่สามารถช่วยชีวิตผมได้ที่สุดแล้วใน mod pack นี้นะครับ เพราะว่าหลังจากที่ผมไปดู trailer ปุ๊บ อืม ผมรู้เรื่องเลย แล้วผมก็ได้ทำการ โหลดมาเพื่อที่จะมาเล่น นะครับ แบบชิลๆนะครับ เพราะว่าคิดว่ามันคงไม่มีอะไรนะครับ ก็คงไม่มีอะไรจริงๆนั่นแหละ เอาจริงนะ ผมเล่นไปแล้วผมเสียวหลังวูบเลย ทุกครั้งที่แบบเจอแบบวัวเจออะไรเงี้ย ผมก็จะแบบ อืม ดีนะไอ้เต่าแปลงร่างไม่ได้อะไม่งั้นโอ้โหกลัว กลัวเต่าอีกอะ เอ๊ะ เราจะไปตั้งถิ่นฐานอยู่ตรงนู้นนะครับ เพื่อที่จะ ห่างไกลจากสิ่งมีชีวิตนะครับ อื่นๆนะภัยจากตัวอื่น โอ้ไม่เหมือนจะไม่ปลอดภัยนะครับ จากตัวไหนสักตัวหนึ่งเนี่ยในสองตัวนี้ผมว่าแน่นอน อย่าคิดจะวิ่งมา เพราะฉันไม่อยากจะตาย ตรงนี้ นะเข้าใจบอก ผมอยากจะคราฟอันนี้เลย แต่ตอนนี้กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยจะมืดสักแป๊บหนึ่งจะมืดครับประมาณบ่ายโมงผมคาดการไว้ประมาณนี้แต่สองตัวนั้นน่าจะใช่ครับ นี่คือการไปใกล้ๆของผมครับ ต่อบล็อก <laughs> มันจะเห็นไหมวะ ผมไม่รู้ครับแต่ผมคิดว่าการต่อบล็อกเข้าไปหามันน่าจะเป็นสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดแล้วสำหรับ mod pack นี้ ถ้าเกิดมันไม่ใช่ก็รอดไปถ้าเกิดมันใช่ก็ใช่ซึ่งคุณคิดว่าเอ้ยไอ้ บักหำนี่มันกลัวอะไรขนาดนั้นวะ ใช่ครับกลัวขนาดนั้นแหละ ผมว่าไม่น่าใช่วะ ไม่น่าใช่เห็นปะ มันปลอดภัยไม่มีตัวอะไรทั้งนั้นแหละปลอดภัยในโลกแบบนี้ อันนี้ผมปรับให้มันโอกาสเกิดเยอะแล้วนะเว้ยเนี่ยโอกาสเกิดทั้งสี่เลยนะ แต่มันไม่เกิดครับ แสดงว่ามันน่าจะแบบ เออเป็นมิตรนะ มิจฉาชีพตอนนี้เรามั่นใจแล้วว่าไอ้สองตัวนี้ไม่ใช่นะครับเราก็จะขุดเอาดินกลับไปนะครับเพราะว่าดินเนี่ยมันจะมีประโยชน์ต่อเราแน่นอนครับ ในอนาคตนะครับทรายเนี่ยคือมีประโยชน์แน่นอน อืม ครับตามนั้น ตอนนี้ผมก็ยังไม่เจออะไรนะเอาจริงอะ ยังไม่เจอแบบอะไรแบบ แจ็คพอตหรืออะไรเงี้ยยังยังไม่มีนะยังไม่เจอ ก็ถือว่าดีไปครับถือว่าดีไปยังยังยังปลอดภัยนะครับยังปลอดภัยอยู่ทั้งแกะทั้งเอ่อทั้งวัวทั้งอะไรเงี้ยก็ยังแบบยังเป็นแกะยังเป็นวัวกันอยู่นะยังไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตอะไรแปลกๆนะฮะ อย่างที่ตัวอย่างในเกมมันโชว์ให้เราได้เห็นว่าโอ้เฮียแกะยืนได้เงี้ยเออยังยังไม่มีนะครับคิดว่าน่าจะไม่มีนะถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดผมตุยนี่คือจบเลยนะ คงไม่มีอะไรหรอก มาเลย อี อีขอโทษนะแกะ ขอโทษนะโอ้ ไม่น่ามีอะไรเนาะเออ ปลอดภัยครับคุณเห็นแกะกับวัวสองตัวด้านหน้าไหม ทันไหมวะ โอ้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  จะมืดแล้วอะ เอาไงดี คือจะไปก็ไม่ได้ไอ้เขียวนี่ก็รอดักหน้า ถ้าเกิดไปตรงนู้นแล้วมันแปลงร่างขึ้นมาก็เรียบร้อยตอนนี้เราก็จะ <laughs> ต้องเลือกนะครับว่าจะเอาอะไรกันแน่อันนี้เนื้อแกะมาพอสมควร สามารถที่จะเอาชีวิตรอดในการกินเนื้อแกะไปก่อนเพราะว่าแกะที่เรา เพิ่งจัดการไปมันไม่แปลงร่างนะครับมันยังไม่แบบกลายเป็นแบบ ตัวเกย์นะครับเราก็สามารถที่จะ อันนี้ได้ ตัวด้านหน้าไม่ใช่ อย่าแปลงร่างนะเว้ยขนตูดลุกแล้วเว้ย เล่นตอนดึกครับคนที่มาเล่น Minecraft mod pack นี้ตอนดึกมันเสียวตูดจริงๆนะครับโอเคมืดแล้วครับจะมืดแล้วเราต่อบล็อกกันดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ เรามาดูกันครับว่ามอนจะเกิดแบบไหนเอ่อแล้วก็เอาบล็อกไม้วางนะครับด้านข้าง โอ้ อันนี้คืออะไรครับ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า mod pack นี้ feature เชียงใหม่นะครับ feature เป็นจังหวัดเชียงใหม่ โอ้โห ฝุ่น พี เอ็ม จะมืดแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะมีมอนเกิดอย่างแน่นอนนะ เพราะว่า แต่โอกาส Blood Moon มันน้อยมากเลยนะ เพราะผมพยายามให้มันน้อยที่สุด เพราะผมแค่มาลองเล่นเฉยๆนะ จะปรับ Blood Moon สุดก็ได้นะครับ อุ้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย อุ้ย เมื่อกี้คุณเห็นอะไรไหมครับ ผมไม่รู้ว่าตอนผมตัดผมจะสามารถที่จะแคปได้ตรงจังหวะหรือเปล่านะ แต่ ไม่น่ากลัวจริงไอ้เหี้ยมืดเกิน หน้าจอผมมืด เดี๋ยวก่อน มองไม่เห็น ขออนุญาตนะครับ ซอมบี้เนาะ เออ ยังไม่มี ตัวอะไรแปลกๆนะครับ ยังไม่มีนะ เออ ดีเว้ย ก็ถือว่าปลอดภัยนะ แมท มอด แมท แมท อะไรวะ mod pack นี้ก็ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ ไม่ได้มีสิ่งมีชีวิตอะไร ที่สามารถที่จะ ทำให้เราตกใจ โอ้ ตกใจแสง ทำให้เราตกใจได้นะครับ เออว่ะ ถ้าเกิดเราเล่นแบบนี้นะ ผมว่าไม่น่าขนตูดลุกกันเลยทีเดียว ยังไม่มีตัวอะไรเนาะ เออ อะไรอะนะ อุ้ย ใครมันเอากรง กรงหมาชิวาว่าไปวางไว้ตรงนั้นมั้งน่ะ ที่แน่คือที่ที่น่ากลัวที่สุดคือพวกซอมบี้ที่มันเกิดเยอะจริงๆครับ แต่มอนที่เหลือไม่มีนะ แต่ที่ผมดูมามันยังไม่มีมอนหรือสิ่งมีชีวิต ตัวอะไรที่มันแบบน่ากลัวหรือแบบ ในมอดอะในมอดยังไม่มีนะ เออ ยังไม่มีนะครับ เออ หรือว่ามอดแพ็คนี้มันจะ มันจะแบบ อืม มันจะแค่งั้นๆน่ะ จะไม่มีอะไร โอ้ ชิวเกินเนี่ย ชิวเกิน โอ้โห ชิวเลย ชิว อุ้ยโยโยโยไม่ชิว ตัวอะไร ทำไมสั่น คืออะไร เฮ้ย แผ่นดินไหวครับ เฮ้ย เหี้ย Minecraft มีแผ่นดินไหวด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ เราจะคราฟประตูนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย Minecraft แผ่นดินไหว ไม่เหลือจะเชื่อ อุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ย แผ่นดินไหวไม่พอ เหี้ย แผ่นดินไหวไม่พอมีอะไรก็ไม่รู้จุดเต็มพื้นคืออะไรอ่ะ ผมว่ามันมาแล้วครับ สิ่งที่เกมต้องการให้เราได้เล่นอย่างสมบูรณ์แบบ มันได้เกิดขึ้นแล้ว ที่แห่งนี้ อาจจะยังไม่มันพอหลายคนคงน่าจะคิดว่าเออถ้าเกิดจะเล่นแบบนี้นะโดดลงไปเลย <laughs> ถ้าเกิดโดดลงไปปุ๊บนี้เกมจบเลยนะเนี่ย มันมีสิ่งหนึ่งที่ผม เห็นว่าเออเวลาเรา เล่นมอดนี้เราต้องสิ่งที่ต้องทำนั่นก็คือประตูครับ โอ้ย อุ้ย มิสเตอร์บีทอะไรมั่งแต่เมื่อกี้ผมเจอ ตัวดำๆนะครับมา เขาเรียกอะไร จำจำเกเรนะครับตรงหน้าเรา แต่ที่แน่ๆครับ มันไม่มีอะไรจะต้องอันนี้อีกแล้วนี่คือการผจญภัยของผม นี่การผจญภัย ของผมเองไม่มีอะไรจะต้องเสี่ยง ไม่มีอะไรจะต้องเสียดาย ครับเตียงครับและนอนนะน่าจะเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดละเช้าวันที่ สอง Blood Moon The Blood Moon is setting อ๋อ ตกครับของตกเดี๋ยวก่อน ผมว่าเนี่ยชิวๆเลยเนี่ยชิวๆเลย
นี่คงเป็นเหตุการณ์ที่ผมคิดผิดมหันต์พอหลังจากลงไปปุ๊บ นั่นแหละครับ เลือดหายไปครึ่งหลอด
โอ้ย เกือบ อีอีช่วยด้วย มอน อันนี้คือกรงอะไรครับเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันคือกรงอะไรนะแต่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะฮะสำหรับมอดแพ็คนี้แต่จากที่เล่นมาก็ไม่ได้เจออะไรที่ อันตรายเท่าไหร่นะครับ
จากประโยคนั้นหลายๆคนคงคิดว่าเขาอาจจะไม่เจออะไรแล้ว
มอดแพ็คนี้ก็ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ
ใช่ครับ เขาเจอหมู ยีน่า และได้สิ้นลมหายใจไปในที่สุด